สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของเปิดโกดังรถเก๋งนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่รอปรับสภาพคันที่อยู่ข้างหน้าของพิมพ์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Altis เข้าใหม่ ตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change เลขไมล์น้อยๆราคาถูกๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้า เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามสองสี่ศูนย์ นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ แม็กขอบ สิบหก แม็กรมดำ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ และยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ารอปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในให้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Altis โฉมนี้อยู่นะคะ ราคานี้เลขไมล์นะคะ น้อยๆ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตอนนี้ Toyota Altis ของเราเข้ามาเยอะมากนะคะ คุณลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เข้ามาประมาณ สามสิบ กว่าคันนะคะ แล้วเดี๋ยวพิงจะมาอัปเดตสต็อกรถ Altis ให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มารีวิวคันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูก่อนเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรมาหาพิงได้เลยนะ สอบถามกันเข้ามาด่วนๆเลยนะคะสำหรับพายุนะออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมา สามารถออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทมาให้นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบออโต้มาให้นะคะ มือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดได้ได้สีเทานะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ เบาะกำลังไปทำความสะอาดให้อยู่นะคะ คันนี้เสร็จเดี๋ยวพิงค์บารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หุ้มเบาะใหม่หนังเบาะใหม่ๆให้กับคุณลูกค้า มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ Analog นะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดมาให้ช่องข้างๆใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อม นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่า รถบอดี้เดิมแน่นอนนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ นะคะ เลขไมล์อยู่ที่สอง หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาตั้งอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าราคาถูกมากกับเลขไมล์เท่านี้ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในของเขาบอกเลยว่ากว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ในส่วนของผู้คนขับ ทำความสะอาดอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดให้นะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรอง แล้วก็มีพรมสีดำมาให้นะคะ คันนี้ถุงพลาสติกใหม่ๆยังอยู่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Altis นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ให้ลูกค้าเห็นนี่ เลยนะคะ เดิมแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ให้ลูกค้าเห็นตรงสายเบลต์ตัวน็อตต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ มือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวล็อกเด็กนะคะ คุณลูกค้า บอดี้คือสวยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานสีนะ เก็บแต่ภายในนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องก็จะมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องนะคะ อุปกรณ์ครบ ยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ต ซีลก้านมะพร้าวนะคะ ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตเป็นของแท้นะ ของแท้ ของแท้เลยนะคะ ของจากศูนย์โตต้าตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามสองสี่ศูนย์ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหา Altis เอาไว้ไปใช้งานนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าออกง่าย บอกเลยออกง่ายมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ คุณลูกค้าข้าราชการนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเซ็นแล้วก็รอผลอนุมัติวันถึงสองวันสามารถออกผลให้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้านะคะจะเข้ามาดูรถตัวจริงคันนี้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องดูโอนะคะ วี วี ที ไอ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งห หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ